เด็กแค่เจ็ดขวบ แต่กล้ายืนอยู่ต่อหน้าผู้พิพากษา เขาไม่มีทนายไม่มีใครยืนข้างเขา นอกจากความรักที่มีต่อพ่อเพียงคนเดียว แล้วคำพูดประโยคนั้น แค่ไม่กี่คำทำเอาคนทั้งศาลน้ำตาไหล เรื่องราวที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อความกล้าหาญไปตลอดชีวิต อย่ากระพริบตา เพราะตอนจบของเรื่องนี้จะทำให้หัวใจคุณเต้นแรงจนลืมหายใจ ห้องพิจารณาคดีเย็นเฉียบ แสงไฟจากหลอดนีออนขาวซีดส่องลงมาบนพื้นกระเบื้องสีเทาหม่น เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กติ๊กก้องในความเงียบ เก้าอี้ไม้เรียงรายอย่างเป็นระเบียบ ทุกสายตาจับจ้องไปที่เด็กชายร่างเล็กอายุเพียงเจ็ดขวบ เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าซีดกางเกงขายาวตัวโคร่งที่ดูใหญ่เกินตัว มือเล็กๆกำกระเป๋านักเรียนแน่น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นขณะที่เขาเดินไปยังแท่นพยาน ผู้พิพากษาหญิงในชุดครุยสีดำมองลงมาด้วยสายตานิ่งสงบ อัยการกระแอมเบาๆก่อนเริ่มถามคำถามแรก เจ้าหนู เธอรู้ไหมว่าทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ เด็กชายเงยหน้าขึ้นดวงตากลมโตสั่นไหว ผมมาที่นี่เพราะพ่อผมถูกใส่ร้าย เสียงของเขาเบาแต่ชัดเจน ผู้คนในห้องเริ่มขยับตัว บางคนเงยหน้าจากสมุดจด อัยการถามอีกครั้งด้วยน้ำเสียงจริงจัง เธอแน่ใจหรือว่าเขาไม่ได้ทำ เด็กชายพยักหน้าอย่างแรง ผมอยู่ที่นั่น ผมเห็นทุกอย่าง มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะชี้ไปที่ชายในชุดนักโทษที่นั่งอยู่หลังลูกกรง เขาแค่ปกป้องผมไม่ใช่โจร ห้องพิจารณาเงียบกริบ แม้แต่เสียงนาฬิกาก็ดูจะเงียบลง ผู้พิพากษาขมวดคิ้ว บอกฉันทีว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น เด็กชายกลืนน้ำลาย มันเป็นคืนที่ฝนตกหนัก ฟ้าร้องดังมากจนผมต้องเอาหมอนอุดหู พ่อกำลังทำอาหารเย็นให้ผม แล้วมีเสียงเคาะประตูแรงมาก คนที่เข้ามามีมีดในมือ เสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นจากผู้ชมในห้อง พ่อยืนขวางผมไว้ เขาถูกฟันที่แขนเลือดเต็มพื้น แต่เขาไม่ถอย ดวงตาของเด็กชายเริ่มแดงก่ำ น้ำตาหยดแรกไหลลงที่แก้ม พ่อผลักคนนั้นออกไปแล้วล็อกประตูไว้ แต่ตำรวจมาช้า พวกเขาเห็นพ่อผมถือมีดแล้วก็จับเขาเลย เสียงสะอื้นแผ่วเบาดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้อง หญิงสูงวัยที่นั่งอยู่ข้างหลังเอามือปิดปาก ทนายฝ่ายจำเลยลุกขึ้นทันที ท่านครับเด็กคนนี้เป็นพยานปากสำคัญ แสงแดดจากหน้าต่างสูงส่องผ่านกระจกฝุ่นจับ จับเงาบนใบหน้าของเด็กน้อยที่ยืนอยู่บนแท่น เขายืนตัวตรง แม้หัวใจจะเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก ผมแค่อยากให้พ่อกลับบ้าน น้ำเสียงนั้นทำให้ชายคนหนึ่งที่นั่งด้านหลังต้องหลบหน้าลง มือปาดน้ำตาเงียบๆ ผู้พิพากษานิ่งไปชั่วครู่ ก่อนหันไปหาทนายทั้งสองฝ่าย เราต้องหยุดการไต่สวนชั่วคราว เสียงถอนหายใจดังขึ้นพร้อมกันจากทั่วห้อง เด็กชายก้มหน้าลงหัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ มือเล็กๆยังกำกระเป๋าแน่นจนข้อขาว ชายในชุดนักโทษที่นั่งอยู่หลังลูกกรงมองลูกชายด้วยสายตาสั่นไหว ริมฝีปากเขาขยับช้าๆแม้ไม่มีเสียงออกมา แต่เด็กชายก็รับรู้ เขายิ้มบางๆทั้งที่น้ำตายังไหลอยู่ เจ้าหน้าที่ศาลเดินเข้ามาเชิญเด็กชายลงจากแท่น มือใหญ่แตะไหล่เขาเบาๆ เธอทำได้ดีมากแล้ว เด็กชายพยักหน้าโดยไม่พูดอะไร ขณะเดินผ่านที่นั่งผู้ชมเขาเหลือบมองไปรอบๆ ทุกคนเงียบ บางคนหลบสายตา บางคนยังมีน้ำตาค้างอยู่ที่แก้ม เมื่อเดินไปถึงหน้าห้องเด็กชายหยุดก้าว เขาหันกลับไปมองพ่อของเขาอีกครั้ง พ่อยกมือขึ้นวางไว้ตรงหัวใจของตน เด็กชายทำท่าตามทันที ไม่ต้องมีคำพูดใดๆ มันคือคำสัญญา แสงแดดยามบ่ายเริ่มจางลง บรรยากาศในศาลกลับเข้าสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง แต่ในใจของผู้ที่อยู่ณที่แห่งนั้น ไม่มีใครลืมเสียงของเด็กน้อยคนนั้นได้เลย ไม่มีใครลืมคำพูดที่ทำให้คนทั้งศาลต้องหลั่งน้ำตา แม้เพียงเจ็ดขวบ แต่เขาได้เปลี่ยนความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด เขาได้เปล่งเสียงแทนคนที่ไม่มีโอกาสได้อธิบาย และในวันนั้น ศาลไม่ใช่เพียงสถานที่ตัดสินความผิดหรือความบริสุทธิ์ แต่กลายเป็นเวทีที่ความรักของลูกคนหนึ่ง ได้สั่นสะเทือนหัวใจของทุกคนในห้องพิจารณาคดี บานประตูศาลปิดลงช้าๆ เสียงดังปังทำให้เด็กชายสะดุ้งเล็กน้อย เขาหันไปมองอีกครั้ง ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือพ่อยกนิ้วโป้งให้เขาอย่างมั่นใจ เจ้าหน้าที่พาเขาออกไปยังโถงด้านหน้า แสงไฟสว่างขึ้นอีกครั้ง ผู้คนทยอยออกมาทีและกลุ่มใบหน้าทุกคนยังคงเคร่งเครียด ผู้พิพากษานั่งนิ่งอยู่บนบัลลังก์ มือค่อยๆพลิกหน้าสำนวนคดีไปมา ดวงตาหลุบต่ำแต่แววตากลับไหววูบ อัยการไม่พูดอะไร เขาแค่หลบสายตาลงเหมือนบางอย่างติดค้างในใจ ในห้องพักพยานด้านข้าง เด็กชายได้นั่งลงบนโซฟาเก่าๆ ผนังห้องมีรอยแตกร้าวเล็กๆ เครื่องปรับอากาศส่งเสียงดังอื้ออึง หญิงเจ้าหน้าที่ใจดีคนหนึ่งนำน้ำเปล่ามาให้ หนูเก่งมากเลยรู้ไหม เด็กชายพยักหน้าเบาๆแต่ไม่ยิ้ม เขาก้มหน้ามองถุงเป้ในมือของตน ค่อยๆรูดซิปเปิดออก หยิบของสิ่งหนึ่งออกมา มันคือรูปถ่ายเก่าๆขอบขาดและซีดจาง ในรูปเป็นเขากับพ่อนั่งกินข้าวริมคลอง แสงแดดยามเย็นในภาพอบอุ่น ภาพนั้นเคยติดอยู่บนผนังบ้านไม้หลังเล็ก ก่อนที่ตำรวจจะพังประตูเข้ามาในคืนนั้น เสียงหวูดไซเรนยังดังก้องในความทรงจำของเขา ภาพพ่อถูกจับกดกับพื้นร่างเปื้อนเลือด และเขานั่งร้องไห้ข้างๆ โดยไม่มีใครหันมามอง วันนี้เขาไม่ใช่เด็กคนนั้นอีกแล้ว วันนี้เขาได้ลุกขึ้นยืนในที่ที่ไม่มีใครคาดหวังว่าเขาจะยืนได้ ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ว่าพ่อเป็นฮีโร่ แต่เพื่อบอกโลกว่าความจริงของเขา ก็มีสิทธิ์จะถูกได้ยินเช่นกัน เสียงประตูเปิดอีกครั้ง ทนายฝ่ายจำเลยเดินเข้ามาในห้อง เขานั่งลงข้างเด็กชายอย่างเงียบๆ ไม่มีคำพูดใดหลุดออกจากปาก เพียงแค่ส่งผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กให้ เด็กชายรับไว้มองหน้าทนายแล้วหลุบตาลง หนูทำดีที่สุดแล้ว ทนายพูดเสียงแผ่ว เด็กชายพยักหน้าดวงตาเริ่มแห้ง แต่หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด แล้วพ่อจะได้กลับบ้านไหมครับ คำถามนั้นตกค้างกลางห้อง ทนายเงียบไปชั่วครู่ เขาหันไปมองประตูศาลที่ยังปิดสนิท เสียงฝีเท้าของผู้คนค่อยๆเงียบลง ทนายถอนหายใจเบาๆก่อนตอบช้าๆ เราต้องรอคำตัดสิน เด็กชายพยักหน้าอีกครั้งคราวนี้ช้ากว่าเดิม เขาหันไปมองรูปถ่ายในมือตนอีกครั้ง นิ้วเล็กๆลูบรอยขาดตรงมุมรูป ภาพนั้นสั่นไหวเล็กน้อย เพราะมือที่ยังไม่หยุดสั่น แต่แววตาของเขากลับนิ่งกว่าที่เคย เพราะเขารู้ เขาได้ทำทุกอย่างที่เด็กเจ็ดขวบคนหนึ่งจะทำได้ และตอนนี้ สิ่งเดียวที่เหลือ คือความหวัง แม้มันจะเปราะบาง แต่มันยังสว่างอยู่ในใจเขาเหมือนแสงจากหน้าต่างสูงของห้องพิจารณาคดี อบอุ่น นิ่งงัน และไม่อาจดับลงง่ายๆ เวลาผ่านไปช้าเหมือนหยดน้ำฝนที่ตกกระทบบานหน้าต่าง เด็กชายยังนั่งอยู่ที่เดิม ข้างๆมีเพียงเสียงหายใจของตนเอง ทนายลุกขึ้นเดินออกไปโทรศัพท์ด้านนอก ปล่อยให้เขาอยู่กับความเงียบ แสงไฟในห้องเริ่มอ่อนลงเมื่อดวงอาทิตย์ลับฟ้า เงาของเด็กชายทอดยาวบนพื้นกระเบื้อง ประตูเปิดอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ศาลคนเดิมเดินเข้ามาสีหน้าเคร่งขรึม เขากระซิบบางอย่างกับทนาย เสียงเบามากแต่เด็กชายรับรู้ได้จากสีหน้า ทนายหันมามองเขาสายตาลังเล ก่อนจะค่อยๆนั่งลงข้างเขาอีกครั้ง หนูต้องเข้าฟังคำตัดสินด้วยกันไหม เด็กชายเงยหน้าดวงตาอย่างแน่วแน่ ผมอยากฟังเองครับ ทนายไม่พูดอะไรอีก เพียงพยักหน้าแล้วลุกขึ้นนำทาง ทางเดินกลับเข้าสู่ห้องพิจารณาเงียบสนิท ไม่มีเสียงพูดคุยไม่มีเสียงหัวเราะ เพียงแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่หนักแน่น เมื่อประตูเปิดออก ทุกสายตาหันกลับมาที่เขาอีกครั้ง เด็กชายเดินไปช้าๆ กลับไปยังจุดเดิมที่เขาเคยยืน ข้างหลังยังมีพ่อนั่งอยู่ เงียบ ราวกับไม่กล้าหายใจ ผู้พิพากษาเปิดแฟ้มอีกครั้ง เสียงพลิกหน้ากระดาษเบาราวกับเสียงฟ้าร้องในระยะไกล ทุกคนกลั้นหายใจ เด็กชายหลับตาลง หัวใจเขาเต้นในจังหวะเดียวกับเสียงของคำที่กำลังจะถูกเปล่งออกมา ศาลได้พิจารณาพยานหลักฐานทั้งหมดอย่างรอบคอบแล้ว น้ำเสียงของผู้พิพากษาสงบนิ่ง แต่ทรงพลัง เสียงกระซิบเบาๆจากผู้ชมในห้องดังขึ้น เด็กชายลืมตาช้าๆ จ้องไปยังใบหน้าของหญิง ผู้มีอำนาจตัดสินชะตาชีวิตของพ่อ พยานปากสำคัญแม้จะยังเยาว์วัย แต่คำให้การมีน้ำหนักและสอดคล้องกับพยานแวดล้อมอื่น พ่อของเขากำมือแน่นเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ด้วยเหตุนี้ศาลจึงมีคำตัดสินว่า ทุกอย่างรอบตัวเด็กชายหยุดนิ่ง แม้แสงไฟก็เหมือนจะชะงักไป หัวใจเขาเต้นแรง ดวงตาไม่กระพริบ จำเลยไม่มีความผิดในข้อหาทำร้ายร่างกายโดยเจตนา เสียงในห้องดังขึ้นทันที บางคนอ้าปากอย่างไม่เชื่อสายตา บางคนปรบมือด้วยน้ำตาไหลอาบแก้ม เด็กชายยืนนิ่งราวกับยังไม่เข้าใจ จนกระทั่งพ่อของเขาลุกขึ้น เจ้าหน้าที่ปลดกุญแจมือออกจากข้อมือเปื้อนรอยช้ำ เด็กชายเบิกตากว้าง พ่อ พ่อของเขาเดินช้าๆมาหา ทุกย่างก้าวหนักแน่น และเมื่อทั้งสองอยู่ต่อหน้ากัน เด็กชายโผล่เข้ากอดแน่น พ่อก้มลงกอดตอบมือสั่นแต่มั่นคง เสียงสะอื้นดังขึ้นอีกครั้งในห้อง ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เป็นเสียงของความยุติธรรม ที่กลับมาช้าแค่ไหนก็ยังไม่สายสำหรับหัวใจของเด็กคนหนึ่ง แขนของพ่อโอบลูกชายแน่นราวกับกลัวว่าเขาจะหายไป เด็กชายซุกหน้าเข้าที่อกของพ่อ กลิ่นเดิมๆที่เขาคิดถึงมานานกลับมาอีกครั้ง กลิ่นเหงื่อเจือกอลิ่นน้ำมันจากร้านซ่อมจักรยานที่พ่อเคยทำงาน เป็นกลิ่นที่ไม่มีวันลืม เขาหลับตาแน่น น้ำตาหยดสุดท้ายไหลลงมาบนเสื้อของพ่อ รอบตัวเต็มไปด้วยเสียง เสียงปรบมือเบาๆจากผู้ชม เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่ที่กำลังเก็บเอกสาร เสียงฝาปากกาของผู้พิพากษาวางลงบนแฟ้ม แต่สำหรับเขาไม่มีเสียงใดดังเท่าเสียงหัวใจของพ่อที่เต้นอยู่ใต้ฝ่ามือของเขา มันยังอยู่ ยังเข้มแข็ง ยังเป็นของเขา ผู้พิพากษาลุกจากบัลลังก์ เธอเดินลงมายังพื้นห้อง สายตาจ้องตรงมาที่เด็กชายและพ่อของเขา เธอหยุดยืนตรงหน้า หนูรู้ไหมว่าวันนี้หนูทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคนเป็นผู้ใหญ่หลายคน เด็กชายเงยหน้ามองเธอ เธอยื่นมือออกมาเบาๆ มือของเธออบอุ่น เขาจับมันไว้แน่น ไม่ใช่เพราะอยากพึ่งพา แต่เพราะเขาอยากบอกเธอว่า เขาไม่กลัวอีกแล้ว ไม่มีใครในห้องกล้าพูด แต่ทุกคนรู้ว่า เด็กชายคนนั้นไม่ได้ช่วยแค่พ่อของตัวเอง เขาได้ช่วยคืนศรัทธาให้กับความยุติธรรม ในวันที่มันเกือบจะถูกหลงลืมไปแล้ว เสียงกล้องถ่ายรูปจากนักข่าวด้านหลังห้องเริ่มดังขึ้น แฟลชสว่างวาบหลายครั้งแต่เด็กชายไม่ได้หันไปมอง เขายังจับมือพ่อไว้แน่น พ่อของเขาก้มลงมากระซิบข้างหู ขอบใจนะลูก พ่อไม่รู้จะอยู่ถึงวันนี้ถ้าไม่มีหนู เด็กชายยิ้มบางๆ ผมแค่พูดความจริง พ่อหัวเราะเบาๆเสียงนั้นเต็มไปด้วยความโล่งใจที่แทบจะไม่เคยได้ยินมาก่อน ผู้คนเริ่มทยอยเดินออกจากห้องพิจารณา แต่เด็กชายยังยืนอยู่ตรงนั้น มองไปรอบๆ ห้อง มองโต๊ะมองแท่นพยาน มองเก้าอี้ตัวเล็กที่เขาเคยนั่งในเช้าวันนี้ มันยังอยู่ที่เดิม แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว หัวใจเขาหนักแน่นขึ้น แม้ตัวจะเล็กแต่เขารู้สึกสูงขึ้นกว่าที่เคย เขาหันกลับมาเดินเคียงข้างพ่อ เดินผ่านประตูศาลที่สูงใหญ่ ผ่านแสงแดดยามเย็นที่ส่องเข้ามาอบอุ่น และเมื่อก้าวออกมาสู่บันไดด้านนอก เขาเห็นท้องฟ้าที่เปิดโล่ง สีทองจากดวงอาทิตย์แตะขอบฟ้าอย่างอ่อนโยน ลมเย็นๆพัดผ่านใบหน้า ครั้งนี้เขาไม่ได้สั่นเพราะกลัว แต่เพราะอิสระ อิสระที่เขาและพ่อได้กลับคืนมา ไม่ใช่จากปาฏิหาริย์ แต่จากความกล้าหาญของเด็กเจ็ดขวบคนหนึ่ง ที่ลุกขึ้นยืนเพียงลำพัง ต่อหน้าความอยุติธรรมที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเขาหลายเท่า เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินดังชัดในความเงียบ เด็กชายและพ่อเดินเคียงกันลงบันไดศาล ไม่มีคำพูดใดระหว่างพวกเขา เพียงแค่จับมือไว้แน่น นักข่าวบางคนพยายามวิ่งเข้ามาใกล้ ไมโครโฟนยื่นออกมาพร้อมคำถามมากมาย แต่เด็กชายเพียงหันไปมองด้วยสายตานิ่งเฉย ไม่มีความโกรธ ไม่มีความกลัว เพียงแค่ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก เขาได้พูดทุกอย่างที่สำคัญไปแล้วในห้องนั้น พ่อของเขาก้มลงพูดกับนักข่าวสั้นๆ วันนี้ผมไม่อยากให้ใครโฟกัสที่ผม ทุกอย่างเป็นเพราะลูกชายของผม เขาคือคนที่เปลี่ยนชะตาทั้งหมดนี้ คำพูดนั้นทำให้นักข่าวหลายคนเงียบลง เด็กชายก้าวต่อไปมุ่งหน้าไปยังรถเก่าๆที่จอดอยู่ริมถนน มันคือรถคันเดียวกับที่พ่อเคยใช้ขับไปส่งเขาโรงเรียน แม้มันจะมีรอยบุบ แม้เบาะจะขาด แต่มันคือบ้านเคลื่อนที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำ พ่อเปิดประตูให้ลูกนั่ง ก่อนจะอ้อมไปฝั่งคนขับ เมื่อเครื่องยนต์ติดขึ้นเสียงสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง พ่อหันมามองลูกชาย ไปกินข้าวกันเถอะ เด็กชายพยักหน้า แต่ขอร้านที่มีหมูกรอบเยอะๆนะครับ เสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังขึ้นพร้อมกัน ไม่ใช่เพราะเรื่องตลก แต่เพราะพวกเขายังมีเวลากินข้าวด้วยกันอีกครั้ง และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกสำหรับเด็กชายคนนั้น รถค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากลานศาล เสียงเครื่องยนต์เบาๆคลอไปกับเสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่าง เด็กชายนั่งเงียบมองทิวทัศน์ข้างทางไหลผ่าน ท้องฟ้ายามเย็นกลายเป็นม่วงเข้ม แสงสุดท้ายของวันสะท้อนบนกระจกตาเขา ภาพร้านรวงเล็กๆผู้คนเดินกลับบ้าน แสงไฟริมถนนเริ่มเปิดทีละดวง โลกภายนอกดูเหมือนจะกลับสู่ความปกติ แต่ในใจของเด็กชายมันเพิ่งเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง พ่อเหยียบเบรกเบาๆจอดรถหน้าร้านข้าวต้มเล็กๆริมทาง กลิ่นอาหารลอยมาแตะจมูกทันทีที่พวกเขาเปิดประตูลงจากรถ โต๊ะไม้เก่าๆใต้หลอดไฟสลัวดูอบอุ่นกว่าที่เคย แม่ค้าชราเงยหน้าขึ้นจากหม้อข้าวต้ม เมื่อเห็นพ่อกับลูกเดินเข้ามา เธอยิ้มกว้างราวกับจำได้ นานเลยนะไม่เห็นกันตั้งนาน พ่อยิ้มตอบดวงตาสะท้อนความเหนื่อยล้าปนโล่งใจ ครับพอดีเพิ่งมีโอกาสกลับมา แม่ค้าพยักหน้าก่อนจะตักข้าวต้มร้อนๆใส่ชาม กลิ่นหอมลอยฟุ้งทั่วร้าน เด็กชายนั่งลงตรงข้ามพ่อ มองไอน้ำที่ลอยขึ้นจากชาม เขาหยิบช้อนขึ้นมาค่อยๆตักคำแรกเข้าปาก รสชาติเดิมๆร้อนนุ่ม ละมุน แต่มันกลับรู้สึกใหม่ทั้งหมด เขาเงยหน้าขึ้นสบตากับพ่อ ไม่มีคำพูด เพียงแค่รอยยิ้ม ในช่วงขณะนั้น ทั้งร้านตกอยู่ในความเงียบที่อบอุ่น ไม่ใช่ความเงียบของความเศร้า แต่เป็นความเงียบของหัวใจที่พอแล้ว พอแล้วกับการต่อสู้ พอแล้วกับน้ำตา และพอแล้วกับการต้องยืนลำพัง เพราะตอนนี้ เขาไม่ต้องยืนคนเดียวอีกต่อไป เสียงช้อนกระทบชามดังเบาๆเป็นจังหวะชัดเจน สายลมเย็นพัดผ่านม่านผ้าบางๆของร้าน เด็กชายเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ไม้ เขาหลับตาลงครู่หนึ่งราวกับจะเก็บความรู้สึกทั้งหมดไว้ในความทรงจำพ่อยังคงกินไปเงียบๆเป็นความเงียบที่ไม่อึดอัด แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ชั่วขณะนั้นไม่มีใครในร้านรู้ ว่าชายคนหนึ่งเพิ่งพ้นจากคดีที่อาจทำลายทั้งชีวิต และไม่มีใครรู้ ว่าเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่ง เคยยืนต่อหน้าผู้พิพากษา ท่ามกลางแรงกดดันเกินกว่าที่ใครวัยเขาควรจะรับไหว แม่ค้าชะโงกหน้าออกมาจากหลังหม้อข้าว ยิ้มให้พวกเขาอีกครั้ง เห็นพ่อกับลูกนั่งด้วยกันแบบนี้ดีใจแทนเลยนะ เด็กชายเงยหน้าขึ้นยิ้มตอบ หนูดีใจเหมือนกันครับ คำตอบนั้นเรียบง่าย แต่ลึกและแน่นยิ่งกว่าประโยคยาวใดๆเขาหยิบรูปถ่ายในกระเป๋ากางเกงขึ้นมาอีกครั้ง มันยังคงยับมีรอยพับรอยขาด แต่ตอนนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่ภาพในอดีต มันคือสิ่งที่เตือนว่า ไม่ว่าโลกจะสั่นไหวแค่ไหน เขาและพ่อก็ยังมีบ้านเป็นของตัวเอง แม้จะไม่มีหลังคา ไม่มีผนัง ไม่มีที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ แต่มีมือของกันและกัน มีความจริง และมีความกล้า ที่ไม่เคยหายไปจากใจเด็กชายเจ็ดขวบคนนี้เลย ไฟถนนด้านนอกเริ่มสว่างขึ้นทีละดวง แสงสีส้มทอดเงาโต๊ะอาหารยาวลงบนพื้นซีเมนต์เก่า พ่อวางช้อนลงในชามอย่างแผ่วเบา เขามองหน้าลูกชายอีกครั้งสายตาอ่อนโยน มือหยาบกร้านยื่นมาลูบศีรษะของเด็กชายเบาๆหนูโตขึ้นอีกเยอะเลยนะ เด็กชายพยักหน้าช้าๆ แต่ผมก็ยังเป็นลูกพ่อเหมือนเดิม คำตอบนั้นทำให้พ่อยิ้มน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว เขาไม่ได้ร้องไห้เพราะความเศร้า แต่เพราะได้เห็น ว่าลูกชายที่เคยวิ่งเล่นอยู่ลานหน้าบ้าน ตอนนี้เติบโตขึ้นอย่างเงียบงาม ด้วยหัวใจที่แข็งแรงกว่าผู้ใหญ่หลายคน เสียงรถวิ่งผ่านร้านดังวูบ เด็กชายหันไปมองถนน ผู้คนยังเดินขวักไขว่ โลกยังคงหมุนไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สำหรับเขา วันนี้คือวันสำคัญที่สุดในชีวิต เขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเจอกับอะไรอีก แต่เขารู้เพียงอย่างเดียว ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะไม่กลัวอีกแล้ว ไม่กลัวศาล ไม่กลัวคนแปลกหน้า ไม่กลัวแม้แต่ความอยุติธรรม เพราะเขาได้พิสูจน์แล้ว ว่าแม้จะเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆ เขาก็สามารถเปลี่ยนสิ่งที่ใหญ่เกินไปได้ด้วยความจริงใจ และความรักที่ไม่มีเงื่อนไขจากลูกสู่พ่อ พ่อควักเงินจ่ายค่าอาหารวางธนบัตรเก่าๆไว้บนโต๊ะ แม่ค้ารับไปเงียบๆพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ขอให้โชคดีนะ เธอกล่าวเสียงเบา พ่อพยักหน้าขอบคุณในน้ำใจเล็กๆที่รู้สึกยิ่งใหญ่ในค่ำคืนนี้ พวกเขาเดินออกจากร้านช้าๆ อากาศเย็นกว่าเดิมแต่ไม่หนาว แสงไฟริมถนนสะท้อนเงาของสองพ่อลูกทอดยาวเคียงข้างกัน เด็กชายเงยหน้ามองท้องฟ้า ดาวดวงเล็กๆเริ่มเผยตัวออกมา เขายกมือชี้ นั่นไงดาวลูกไก่ พ่อมองตาม ยิ้ม พ่อเคยบอกใช่ไหมว่าดาวลูกไก่ชอบอยู่ด้วยกันไม่เคยห่าง เด็กชายพยักหน้า ผมจำได้พ่อบอกว่าต่อให้มืดแค่ไหนถ้าเรามองขึ้นไปดาวก็ยังอยู่ พ่อหยุดเดินหันมาหาลูกชาย เหมือนกันเลยลูกต่อให้ชีวิตมืดแค่ไหนถ้าเรามองด้วยความเชื่อใจเราก็จะเจอแสงของตัวเอง เด็กชายไม่ตอบอะไร เขาเพียงแค่ยิ้ม ก่อนจะเดินต่อ มือเล็กๆยังคงกุมมือใหญ่ไว้แน่น เสียงฝีเท้าสองคู่บนทางเท้าเปลี่ยวดังสม่ำเสมอ สลับกับเสียงลมหายใจ สลับกับเสียงลมพัดยอดไม้ และใต้ท้องฟ้ากลางคืนที่กว้างใหญ่ เด็กชายเจ็ดขวบเดินไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อเดินมาถึงหน้าบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง แม้จะทรุดโทรมหลังคามุงสังกะสีจะมีรูรั่วบ้าง แต่แสงไฟจากหลอดเล็กๆหน้าประตูยังส่องสว่างอบอุ่น พ่อหยุดยืนสูดลมหายใจลึก มือข้างหนึ่งเอื้อมไปเปิดประตูที่คุ้นเคย เสียงบานพับเก่าร้องเบาๆ ภายในบ้านมืดสลัวมีเพียงแสงจันทร์ส่องลอดหน้าต่างเข้ามา เด็กชายเดินตามเข้าไปชะเง้อมองรอบๆ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม เสื่อผืนเดิมพัดลมเก่าๆที่หมุนเอื่อยๆ แต่คืนนี้บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่หายไปนานความหวัง เขานั่งลงกลางห้องถอดรองเท้าวางกระเป๋าไว้ข้างตัว พ่อเดินเข้าห้องครัวจุดเตาแก๊สเล็กๆทำโกโก้ร้อนสองถ้วย กลิ่นโกโก้หอมลอยฟุ้งไปทั่ว พ่อวางถ้วยหนึ่งลงตรงหน้าเขา คืนนี้หนูหลับฝันดีแน่ๆ เด็กชายยกถ้วยขึ้นดื่มคำแรกอุ่นจนถึงหัวใจ เขาหันไปมองพ่อ พรุ่งนี้เราจะทำอะไรกันดีครับ พ่อยิ้มพลางจ้องหน้าลูกชาย อะไรก็ได้ที่เราอยากทำด้วยกัน เด็กชายหัวเราะเบาๆพยักหน้า แล้วเอนตัวลงนอนบนเสื่อผืนเก่า พ่อปูผ้าห่มให้ห่มทับร่างเล็กอย่างทนุถนอม เด็กชายหลับตาลงช้าๆ รอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้า ภายใต้หลังคาที่เรียบง่าย ไม่มีเสียงเครื่องปรับอากาศไม่มีเตียงนุ่มไม่มีแสงไฟหรูหรา แต่มีสิ่งที่ล้ำค่ากว่านั้น คือความยุติธรรมที่ได้กลับคืนมา คือครอบครัวที่ยังไม่แตกสลาย คือหัวใจของเด็กชายวัยเจ็ดขวบ ที่แม้เล็กแต่แข็งแกร่งยิ่งกว่าผู้ใหญ่ทั้งห้องพิจารณา และในค่ำคืนนั้น เขาหลับลงอย่างสงบ พร้อมกับความรักที่ไม่ต้องการคำพิสูจน์ใดๆอีกต่อไป